สวัสดีครับผมนะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะก็ดีดี ลูกค้าถามมาเนาะ switch ตัวนี้นะครับก็จริงแล้วอ่ะมันเหมือนกันแหละนะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็นสาม step เนาะนะฮะข้อดีก็คือสามารถเอาไว้สลับแบตสลับ ไฟบ้านได้นะครับเนาะนะฮะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้เนาะ นะฮะการต่อก็เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเนาะนะฮะ เบื้องต้นนะฮะ switch ตัวเนี้ย จากที่ผมลองมิเตอร์วัดดูนะนะครับ นี่นะฮะ ถ้าเรากดตรงกลางอย่างเงี้ย ตรงกลางคือแบบยกบนยกล่างนี่นะมันจะเป็น off หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ จะเป็นแบบ มันจะเป็นเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะฮะอันนี้เป็นหน้าสัมผัสนะฮะ นะฮะ นี่นะฮะถ้าเรากด step เนี่ย step ตรงกลางเนี่ยจะเป็น off off หมดเลยนะฮะ off off แบบนี้นะครับนี้นะฮะถ้าเรากดตรงกลางอย่างนี้นะฮะเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ กลมๆเนาะขีดสองขีดนะครับนี่นะฮะ ด้านบนนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะเบื้องต้นนะถ้าเรากดตรงกลางจะเป็น off off หมดนะครับสังเกตในของวัน เนี่ย เขาเรียกตรงนี้น่าจะเป็น switch น่าจะเป็น switch สามทางนะครับเนาะนะฮะ switch สองสาม step นะฮะ นี่นะโอเคนะครับ สมมุติถ้าเรา step หนึ่งนะฮะถ้าเรากดอย่างนี้นะฮะกด กดเอาแล้วแต่ไงเราหันนี้ขึ้นอ่ะเอาขีดบนขึ้นนี่ ให้เหมือนรูปนี้นะฮะ เรา on อย่างนี้นะครับถ้ากดตรงกลางเนี่ยจะ off off เลยนะฮะ แล้วกดบนอย่างนี้นะครับกดบนอย่างนี้นะ กดบนแบบนี้เดี๋ยวมิเตอร์วัดดูนะครับ จะเป็น on ล่างนะฮะ on ล่าง on ล่าง ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเป็น on ล่างนะครับแต่บนเปิด นะครับ ก็จะเป็น off on นะครับ off on นี้นะครับนะฮะจะเป็นเขาจะเขาจะเป็น switch แบบ switch คู่ครับ แอล เอ็น แอล เอ็น นะฮะ ตัวนี้เหมาะสำหรับการเอามาใช้สลับแบตสลับไฟนะครับตัวนี้ work นะฮะ เนาะ ต่อไปนะครับ นี่พอนี้เรากดบนนะครับ แล้วกดล่าง อย่างนี้นะครับ กดล่างอย่างนี้นะครับก็จะเป็น นี่นะจะเป็นบน on แต่ล่าง off อย่างนี้นะครับ บน on ล่าง off นะก็จะเป็น <coughs> บน on นะครับ ล่าง off นี่นะครับ อันนี้คือหน้าสัมผัสมันนะฮะ ก็จะเป็น on off โอเคนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็คือรูปที่หนึ่งนะครับ สถานะตรงกลางนี้นะฮะ ก็เป็น off off นะฮะ ปุ๊บ กดบนนี้นะฮะ กดบนหนึ่งขีดนะครับ ก็จะ on ล่างนะฮะ นี่นะจะ on ล่าง on ล่าง นะถ้ากดอย่างนี้ปุ๊บ จะ on บนนะครับ นี่นะฮะผมเรากดบนเนี่ยฮะ กดบนปุ๊บนะฮะ เราพลิกมา ปุ๊บ นี่นะฮะ เขาจะ on ล่าง โอเคนะครับ แค่นั้นเองนะมีแค่นี้ ถ้าสมมุติเราต่อนะครับ ถ้าเราต่อ สมมติว่าเราต่อไม่เป็น คือเราไม่มีพื้นฐานเรื่องไฟฟ้านะครับ เราต่อไม่เป็น เรารู้แล้วมัน off on ได้ได้นะฮะ แต่ว่าเราต่อไม่เป็นนะครับ สมมุติ เอ่อ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองต่อ สมมติว่า จะมีไฟมาเส้นหนึ่งนะฮะ นะฮะ <coughs> อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็น เอ่อ output โอ ยู ที out output <coughs> output นะครับ บวกลบนะครับ นะฮะ ให้เราต่อเข้าขากลางนะฮะ output นี่นะฮะ อันนี้คือสัญลักษณ์นี้คือกระโดดข้ามนะครับ กระโดดข้ามนะฮะ นี่ต่อขากลาง อย่างนี้นะครับ นะฮะ ให้ให้มองกับรูปบนนะฮะ ให้ใช้รูปบนเป็นหลักนะครับ โอเค สมมุติถ้าเรา เอ่อ อยากจะให้มันกดบนเนี่ย กดบนเนี่ย กดบนนะฮะ กดบน กดบนเป็นแบตเตอรี่นะครับ กดบนเป็นแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ แบตนะครับ เป็นแบตนะครับ แบตบวกนะครับ แบตลบ นี้นะครับ นี่นะฮะ ก็คือถ้าเรากดบนนะครับ กดบนปุ๊บเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็จะอย่างนี้ นี่เนาะ ผมจะเส้นปะไว้นะครับ จะได้เข้าใจเนาะ ถ้าเรากดบนปุ๊บก็จะเป็นปกติปิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าสมมติเอ่อเราต้องการที่จะเอ่อต่อเอ่อข้างข้างบนนี้นะฮะ ข้างบน ก็คือกดล่าง กดล่างมันจะ on บนนะฮะ กดล่าง กดล่าง กดล่างเนี่ยมันจะ on บน เนี่ยเราให้กดเอ่อตัวนี้เป็นไฟบ้าน ตัวนี้ต้องเอ่อต้องระวังนิดนึงนะฮะเนาะนะต้องดูดีๆนะครับนี่นะ ไฟบ้านก็จะมีบวกลบเหมือนกัน แค่นี้นะครับ คือถ้ากดตรงกลางเนี่ยมันจะ off off ทั้งคู่เลยนะครับ off ทั้งคู่ ถ้ากดบนก็จะเป็นแบต กดล่าง on บน กดล่างเนี่ยนะฮะ กดล่าง on บน ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบ้านนะครับ แค่นี้นะครับ การต่อนะฮะ การต่อแบบ <laughs> สามทางนะฮะ ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ เวนะครับ เว กดบน กดบนล่างวิ่งนะครับ กดบนล่างวิ่ง ออกนี่นะครับ นะฮะ กดล่าง นี่ฮะ บนวิ่งนะ วิ่งบนวิ่งล่างนะครับ เหมือนหวยใต้ดินนะฮะ โอเคนะครับผม นี่นะฮะ นี่คือหลักการของ switch นะครับ ทีนี้วิธีการต่อแบบ สมมติว่าถ้าเราแบบไม่ต้องการต่อสองระบบนะฮะ แต่เราแค่แค่ต้องการว่าเออแบบจะต่อแค่ใช้งานนะครับ ใช้งาน โอเคนะครับ ก็ อันนี้เป็นนี้นะ ต้องการให้เป็นเอ่อสองขีด on แล้วกัน สองขีด on นะฮะ เรารู้ว่าถ้ากด on ปุ๊บเนี่ย มันจะ เนี่ยนะถ้ากดบนมันจะ on ล่างนะครับ เนี่ยถ้ากดบนปุ๊บมันจะ on ล่าง ทีนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเวลาเราจะใช้งานสถานะเนี่ย เราก็ให้ใช้คู่ล่างนะครับ อย่างนี้นะฮะ ตั้งขึ้นคู่ล่าง แค่นี้ง่ายๆนะครับ แค่นี้ นี่หน้าสัมผัส หน้า contact นะครับ โอเค ให้ต่อตรงกลางเป็น output นี่นะครับ บวกลบนะฮะ อ้อมอย่างนี้จะได้จะได้ไม่งง อันนี้ลบนะฮะ โอเคนะฮะ เรารู้ว่ากดบนใช่ไหม มัน on ล่างใช่ไหม เราก็ต่อคู่ล่าง คู่บนเราก็ไม่ต้องใช้ คู่นี้เราก็ไม่ใช้นะครับ ให้ใช้คู่ล่างแทนนะฮะ แค่นี้ แปด แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองดูนะครับ